Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องสวัสดิการของศรีจันทร์ซึ่งมีคนถามเข้ามาเยอะมากนะฮะซึ่งจริงๆสวัสดิการของศรีจันทร์กับของ Mission to the Moon เนี่ยจริงๆก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าของของศรีจันทร์อาจจะมาก่อนนะฮะ แล้วก็เรื่องในโอกาส Pride Month ด้วยซึ่งปกติสวัสดิการเหล่านี้เรามักจะประกาศช่วง Pride Month นี่แหละนะครับอันดับแรกต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ตอนนี้เรามีเรียกว่าการประกันสุขภาพเนี่ยนะฮะครอบคลุมถึงเรื่องของทันตกรรมแล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตด้วยนะครับเป็นสามารถ ปรึกษานะฮะนักจิตบำบัดอะไรเงี้ยได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ เอช อาร์ อยากจะทำให้อยู่แล้วเรื่องสุขภาพนะครับส่วน สวัสดิการทั่วๆไปอย่างอื่นนะครับที่เราพยายามทำ เรียกว่าพยายามทำให้พนักงานแฮปปี้มากขึ้นเนี่ยนะฮะก็คือมี เรื่องลาคลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับทั้งหมดนี้จ่ายเงินเดือนเต็มนะฮะแล้วก็มีสำหรับคุณพ่อที่ภรรยาคลอดบุตรนะครับลาไปช่วยคุณแม่ได้สามสิบวันนะครับจ่ายเงินเต็มเช่นกันคนที่ทำ gender reassignment หรือว่าการผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยนะครับ สามารถลาได้สามสิบวันนะไม่นับเป็นวันลานะครับ เอ่อแล้วก็สำหรับคนที่สูญเสียคนในครอบครัวนะครับญาติพี่น้องเอ่อคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงด้วยเนี่ยเอ่อสามารถลาเพิ่มจาก ที่ต้องไปปฏิบัติศาสนกิจต่างๆนะฮะที่เป็นตามธรรมเนียมเนี่ยได้อีกสิบวันสำหรับทำใจเราใช้คำว่าลาลาพักใจเพราะว่าเรารู้แหละว่าคนที่สูญเสียคนสำคัญหรือแม้แต่กระทั่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่มีไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งขึ้นมาด้วยนะฮะที่ที่เราคิดว่าเป็นความเท่าเทียมในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะฮะนั่นก็คือการลาไปปฏิบัติธรรมกับลาไปเพื่อศาสนกิจ นะครับวันหยุดของประเทศไทยเนี่ยนะฮะวันหยุดนักขัตฤกษ์ของเราซึ่งซึ่งปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยเรามีทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอ้างอิงจาก ธรรมเนียมปฏิบัติของทางราชการส่วนใหญ่เป็นวันหยุดทางพุทธศาสนาเนาะไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาเนี่ยนะครับ พนักงานเองศาสนาอื่นก็ได้สิทธิ์วันหยุดดังกล่าวแต่ว่าจะต้องใช้วันลากิจหรือว่าวันลาพักร้อนเพื่อไปปฏิบัติศาสนกิจ ของตนเองกับครอบครัวทดแทนนะครับดังนั้นในวันสำคัญของศาสนาอื่นนะครับอิสลามฮินดูคริสต์เนี่ยนะครับ เราก็สนับสนุนนะฮะให้พนักงานได้ลาไปปฏิบัติศาสนกิจอย่างเท่าเทียมนะครับ รวมถึงเรายังส่งเสริมให้พนักงานมีโอกาสลาไปปฏิบัติธรรมนะครับเพื่อแสวงหาความสงบทางจิตวิญญาณพักฟื้นใจนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ก็ ลาสำหรับปฏิบัติธรรมนะฮะอันนี้มีจะต้องดูเวลานิดนึงนะฮะว่าสามารถโอนให้งานให้ทีมได้ยังไงบ้างนะครับก็ลาไปปฏิบัติธรรมก็แยกต่างหากอีกอันหนึ่งซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็ก็เป็นวันลาที่เราเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะทีนี้ หลายท่านก็ อาจจะ คิดว่าเอ๊ะมันจะมี ประเด็นไหมเรื่องว่าเอ๊ะ เดี๋ยวจะ งานจะพอหรือเปล่าวันหยุดจะเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ คือผมคิดว่าทุกวันนี้เนี่ยเรา เรามีความเครียดในการทำงานค่อนข้างเยอะอยู่แล้วคือพูดง่ายๆคือผมคิดว่า พลังใจที่มาจาก คนที่แฮปปี้ที่ทำงานอ่ะมันจะช่วยให้การทำงานดีขึ้นจริงๆแล้วผมเชื่อว่าความหลากหลายนี่มันไม่ได้พูดถึงเรื่อง เพศหรือเรื่องอายุอย่างเดียวนะยังพูดถึงเรื่องความเชื่อด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำนะครับอ๋อรวมไปถึงอีกอันนึงเราจะมีเรื่องของ สมรสเท่าเทียมนะสมรสเท่าเทียมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เพศใดก็ตามเนี่ยนะครับเวลามีการ สมรสเนี่ยนะครับเราก็จะมีเรียกว่ามีสวัสดิการให้ใช่ไหมกับคู่สมรสเนี่ยก็จะจริงได้ทุกเพศนะครับของเราก็ได้ทุกเพศ นะฮะเราก็จะมีการอีกอันนึงเพิ่มเติมก็จะเป็นการลาเพื่อไปรับบุตรบุญธรรมด้วยนะนี่ก็จะเป็นอีกอันนึงซึ่งเป็นดีเทลแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เราพยายามทำให้พนักงาน เรียกว่า มีช่วงเวลาในการ ผ่อนคลายไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบบ้างนะครับเพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่า งานที่ที่บริษัทมันหนักจริงนะครับแล้วก็ความเครียดก็เยอะ นะฮะ บริษัทผมนี่ก็ไม่ได้ทำงานชิลนะ <laughs> งานเครียดมากนะครับแล้วก็ แล้วก็มีโอ้มีสารพัดเรื่องนะเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ ได้มีโอกาส พักผ่อนพักใจบ้างนะครับ นี่คือแนวคิดในเรื่องของ ของ equality นะที่ที่ที่ศรีจันทร์นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าเราพยายามจะ adapt เรื่องนี้ในในหลากหลายแง่มุม นะครับ และผมเชื่อว่ามันสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะในในกับอนาคตที่จะเกิดขึ้น นะฮะซึ่งเนื่องในโอกาส Pride Month ในปีนี้นะครับซึ่งเราก็ ไปร่วมขบวนใหญ่ด้วยอย่างที่เรียนแล้วนะฮะเราไปร่วมผมก็จะไปเดินขบวนด้วยไปขึ้นเวทีด้วยนะครับไปขึ้นเวทีตอนเช้าแล้วก็ไป ร่วมขบวนพาเหรดตอนบ่ายซึ่งเราปีนี้เราก็จัด ยิ่งใหญ่ละยิ่งใหญ่ในสเกลเรานะฮะก็ถือว่าใหญ่แล้วมีคนไปร้อยคนนะครับแล้วก็ แล้วก็ตอนเช้าผมก็มีโอกาสขึ้นไปพูดนะฮะเรื่องจะไปพูดเรื่องนี้แหละเรื่องสวัสดิการความเท่าเทียมต่างๆแล้วก็ช่วงบ่าย พาเหรดถึงสองโมงถึงหกโมงนะฮะก็ตั้งแต่ เข้าใจว่าตั้งแต่แถว หน้าสยามพารากอนไปถึง ไปถึงนู่นเซ็นทรัลเวิลด์อะไรเนี่ยนะก็น่าจะเป็นงานใหญ่สำหรับวันที่หนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสแวะผ่านไปผ่านมาผ่านไปก็ ก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะฮะผมก็ เต็มที่นะฮะและทีมพาเหรดเรานี่ก็ต้องบอกว่าจัดเต็มนะครับจัดเต็มนะฮะทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอกัน อย่างมากเลยนะฮะแล้วเราก็มีระหว่างทางนี้เราก็จะมี สินค้าตัวอย่างนะครับไป มอบให้กับผู้ที่มา อยู่แถวๆงานพาเหรดของเราตรงนั้นด้วยนะฮะซึ่งก็น่าจะมีคนมา รอดูอยู่พอสมควรนะครับจริงๆปีนี้ก็ไปกันหลายแบรนด์นะฮะไปกันเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็เห็นทุกแบรนด์ก็ดูน่าจะจัดเต็มกันมากทีเดียวนะครับก็น่าสนุกดีนะฮะ เอ่อไม่มีอะไรวันนี้แค่อยากจะบอกว่า เรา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 เชื่อจริงๆว่าถ้าเราทำให้พนักงานมีความสุขเพิ่มขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะเวลาพูดว่าอีกนิดนึงเพราะว่าจริงๆอ่ะต้องยอมรับว่าการทำงานไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรอกนะครับมันก็เครียดมันก็อะไรบ้างแล้วจริงๆการแข่งขันมันสูงทุกอย่างมันก็กดดันไปหมดนะฮะ เราก็หวังว่าสิ่งที่เราทำพวกนี้เนี่ยจะช่วยนะครับช่วยให้ ให้ให้คนที่อยู่กับเราแฮปปี้มากขึ้นนะครับ วันนี้มาสั้นๆเลยแบบนี้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย